สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูก็ จะพูดถึงในเรื่องของ Step Up ม.3 ป.3 นะคะ เล่มนี้นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าต่อจากครั้งที่แล้วที่เราเรียนไปนะคะใน Step Up ป.3 ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นยังไงต่อนะคะ ก็หนังสือสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปในสั่งใน Shopee ก็ได้นะคะ หรือสั่งใน Lazada ก็ได้อุดหนุนคนไทยด้วยกันเองนะคะ อุดหนุนไปเลยค่ะนะคะ สั่งมาเลยสั่งแล้วก็มาเรียนกับคุณครูก็ได้นะคะสำหรับทุกคนนะคะ หนังสือดีมากนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าต่อจากอาทิตย์ที่แล้วหรือต่อจากครั้งที่แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ วันนี้เดี๋ยว ไปแวะดู กันในหนังสือนะคะ โอเคค่ะ
เป็น unit ที่ 1 ที่ต่อจาก ครั้งที่แล้วเลยนะคะ ครั้งที่แล้วถึงหน้านี้แล้ววิดีโอมันตัดไปนะคะ ก็จะเป็น Welcome to school นะคะ Welcome to school ก็คือยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนของเรา ขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึงจะได้มีสีสันสีแดงแล้วกันนะคะ ชัดเจนดี ขออนุญาตต้อนรับสู่โรงเรียนของเรานะคะ เขาก็บอกว่านี่ คำแรกนะคะ เรา point and say เราบอกให้ลูกเราดูนะลูก wake up wake up wake up แปลว่าอะไร ตื่นนอน school school ก็คือ โรงเรียน goodbye goodbye ลาก่อน today today วันนี้ fantastic fantastic ก็คือยอดเยี่ยม class class นะคะ อย่างนี้นะคะ ได้เลยสบายๆ จากนั้นก็จะมี look แล้วก็ trace แล้วก็ write นะคะ trace ก็คือลากให้ตรงกับคำที่เขาให้มา แล้วมาเขียนเองให้ถูกต้อง คุณพ่อคุณแม่อย่าไปแบบ พยายามให้เด็กๆ ต้องเขียนให้ตรงนะคะ ไม่จำเป็นนะคะ ถ้าเราเคร่งเครียดกับการเขียนให้ตรง จุดเกินไป น้องจะไม่แฮปปี้กับการเรียนภาษาอังกฤษ หรือภาษาใดๆทั้งสิ้น ขอให้มันอยู่ในอย่างนี้ค่ะ ดีแล้ว ให้เขาจับทางได้ว่า อ๋อ มันเขียนประมาณนี้นะ Wake up school นะคะ goodbye แบบนี้ค่ะ goodbye เพราะว่าเรา ก็ไม่เข้าใจว่าถ้า เขียนแบบคัดตามนี้เป๊ะๆเด็กจะไปได้ช้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าให้เขาแบบว่ามัวแต่งม อยู่กับการคัดให้ตรงจุดประนะคะ แล้วน้องจะไม่ชอบภาษาอังกฤษนะคะ คุณครูบอกไว้ก่อนนะ เท่าที่ผ่านมาเด็กๆของคุณครูชอบภาษาอังกฤษ เพราะว่าก็เราเรียนกันง่ายๆสบายๆนะคะ fantastic แบบนี้ คือถ้าไม่เหมือนก็ไปขยี้แบบนี้เลยนะคะ อาจจะดูไม่เรียบร้อยนะคะ อาจจะดูไม่เรียบร้อย แต่มันเป็นความไม่เรียบร้อยที่โอเคอะ คือไม่ต้องซีเรียสมากนะ เราค่อยๆไปไปด้วยกันนะคะ ก็บอกลูกแบบนี้ตลอดนะคะ คลาส คุณครูก็มีลูกชายกับลูกสาวนะคะ ก็เขาก็แบบนี้แหละค่ะ ก็ไปด้วยกันอย่างเงี้ย ค่อยๆไปด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะคะ อันแรกเขาก็บอกว่า good morning good morning ก็คือตื่นเช้า สวัสดีตอนเช้า good morning ก็ได้นะคะ แล้วแต่ ถ้า good morning แบบนี้ก็จะเป็น British นะคะ ส่วน good morning ก็จะเป็นอเมริกันนะคะ แล้วแต่ว่าจะเลือกอะไร แต่ว่า British จะค่อนข้างจะออกเสียงยากนิดนึง good afternoon good afternoon ก็ได้นะคะ good afternoon good afternoon ได้หมด Good evening หรือ good evening ก็ได้นะคะ อย่างที่บอกให้เขาพอเขียนพอให้เขาอ่านออกพอไม่ต้องไปแบบซีเรียสเยอะ Good night หรือ good night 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 นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ คราวนี้เรามาดูว่ามีอะไรบ้างเขาคุยกันระหว่างแอนกับแซมใช่ไหมคะ เขาบอกว่าแอนกับแซมก็คุยกัน Good morning Sam นะคะ เราก็เขียนตามนี้ให้เขาเขียนตามนี้ Good morning Ann ครูบอกแล้วนะคะ เราจะไม่ยึดหลักจุดปะเป๊ะๆนะคะ Good afternoon Sam Good afternoon Ann Good night Sam Good night Ann ก็ราตรีสวัสดิ์ไปเลยแล้วกันนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย Good morning Good afternoon Good evening Good night เสร็จแล้วเนี่ย เวลาเราสอนเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาทวนให้เด็กเขาอ่านอีกครั้งหนึ่งไหนอ่านซิ Good morning Good afternoon Good evening Good night Good morning Ann Good afternoon Ann Good night Ann นะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นพูดถึงเรื่องของคำศัพท์ต่างๆ เราเริ่มออกเสียงคำศัพท์ให้เขาฟังนะคะ pencil case นะคะ pencil case ก็คือกล่องดินสอนั่นเองนะคะ กล่องดินสอ
เป็นไงบ้างคะ จบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะสำหรับ Step Up English Book นะคะ จะเห็นได้ว่าที่เรียนไม่ได้ยากเลยนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความใจเย็นนะคะ ใจเย็นเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบว่าเราควรทำนะคะ ทุกคนควรทำค่อยๆไปค่อยๆไป ใจเย็นๆไม่ต้องรีบค่ะ เด็กๆเขาจะมีแบบว่า speed limit ของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้น speed limit ของแต่ละคนก็ขึ้นอยู่กับตัวของเด็กเอง ดังนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยอย่าทำการเร่งเร้าเร่งรีบให้เขาเนี่ยต้องเก่งตามแบบที่เราต้องการนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเนี่ยก็อยากจะแนะนำนะคะ ไม่ได้งมงายนะ แต่แบบว่าสวดแล้วสมาธิดีขึ้นนะคะนะหลายๆคนก็อาจจะรู้จักท่านแล้วนะคะ ก็คือหลวงปู่ดูนะคะ แล้วก็หลวงปู่ทวดแล้วก็หลวงตาม้านะคะ อันนี้คุณครูก็นำมาสวดมนต์นะคะ สวดมนต์จักรพรรดินะคะ มหาจักรพรรดิ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปนั่งสวดกันดูก็ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นการบอกบุญผ่านทางเทคโนโลยีนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้อยากบอกแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีนะคะ Thank you very much for following me in the TikTok and the YouTube. And you can ring the bell or the subscribe at me at my YouTube channel too ครูหนู Channel อย่าลืมนะคะ Thank you very much. สวัสดีค่ะ